ทำไมเวลาปริ้นแล้วสีเพี้ยน สีไม่เหมือนกับที่เราทำที่บ้านเลยล่ะครับพี่ สีไม่ตรงกับจอเลย อย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะครับพี่ พี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบสีที่ใช้ในการพิมพ์กัน ว่าเขาใช้ระบบอะไร ก่อนอื่นผมจะแนะนำระบบสีที่ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายในปัจจุบันนะครับ ระบบสีที่ 1 ก็คือ rgb นั่นเองครับ rgb ย่อมาจาก Red Green Blue คือการนำสีทั้ง 3 สีนี้มาผสมกันให้เกิดสีใหม่ๆ สีระบบนี้เหมาะกับการแสดงผลบนหน้าจอมือถือสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต ทีวี และจอคอมพิวเตอร์ ไม่เหมาะสำหรับงานพิมพ์นะครับ เพราะมันเป็นคนละระบบกันครับ ส่วนระบบสีที่เหมาะสำหรับงานพิมพ์นั้นก็คือ cmyk cmyk ย่อมาจาก Cyan หรือสีฟ้า Magenta สีม่วงแดง Yellow สีเหลือง และ Black สีดำ เวลาคุณทำงานพิมพ์ ให้คุณตั้งค่า cmyk ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อคุณจะได้เห็นสีจริงก่อนพิมพ์ที่จะมีการบวกลบของสี 5-10% ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจอคุณด้วยนะครับ ว่าจอคุณเพี้ยนหรือเปล่า ถ้าไม่เพี้ยนสีก็จะมีความใกล้เคียงครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เครื่องที่ใช้ในการผลิตก็มีส่วนสำคัญเช่นกันครับ และในระบบพิมพ์ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ก็มีความแตกต่างกันของสีครับ ปัญหาของสีเพี้ยนอาจจะเกิดจากเครื่อง หรือเกิดจากสีของเครื่องเครื่องนั้นด้วยครับ ดังนั้นเวลาทำงานพิมพ์ อย่าลืมตั้งค่าเป็น cmyk กันด้วยนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครมีข้อสงสัยและปัญหาเกี่ยวกับการพิมพ์ คอมเมนต์บอกพวกเราไว้ใต้คลิปนี้เลยครับ พวกเราจะพยายามหาคำตอบมาให้คุณเองครับสำหรับวันนี้ผมชาลีและ UID Printing ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ